ไมอินดี้จอนนี่มิวสิกครั้งที่หนึ่งกับการประกาศผลจากผู้เข้าแข่งขันทั้งหมด สี่สิบ คน คัดเหลือ สิบ คนสุดท้าย ใครที่จะถูกตาถูกใจกรรมการ ใครที่จะผ่านเข้ารอบ และใครที่จะเป็นแชมป์ติดตามรับชมในการคัดเลือกของไมอินดี้จอนนี่มิวสิกครั้งที่หนึ่งได้แล้วครับ
สวัสดีค่ะ น้องหงจอนนี่มิวสิกนะคะ ก็วันนี้นะคะมาพบกับรายการ My Indie Johnny Music ครั้งที่หนึ่งค่ะ ก็วันนี้นะคะจะเป็นการคัดเลือกการประกวดนักร้องนะคะ เข้าสู่ค่ายเพลง Johnny Music นะคะค่ะ และตอนนี้นะคะพี่จอนนี่และทีมงานทุกคนนะคะกำลังคัดเลือกนักร้องอยู่นะคะเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีจ้าน้องหง
สวัสดีค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านครับ
เป็นยังไงบ้างคะพี่
ก็เป็นอะไรที่ ที่หนักใจนิดนึงนะฮะเพราะทุกคนสี่สิบท่านล้วนแต่มีความสามารถนะครับก็ให้กำลังใจทุกๆคนที่มาร่วมออดิชั่นนะครับ
ค่ะ ค่ะ
กันและก็อย่างที่บอกครับว่าความสามารถแต่ละคนบุคลิกการแสดงออก
อืม
อา ความเป็นศิลปิน ของแต่ละคนมันล้วนแตกต่างกันแต่ก็อย่างที่พี่บอกว่า
ค่ะ
พี่นั่งดูทุกคลิป
ค่ะ
นั่งดูทุกคอมเมนต์จนได้มาหน้าตรงนี้ที่กลางอยู่ตรงนี้นี่ทั้งหมดสิบสามท่านพี่จะเลือกสิบท่านและก็สำรองไว้สามท่าน
ค่ะ
เผื่อสิบท่านสละสิทธิ์จะได้สามท่านได้ขึ้นมาในรอบสิบคนสุดท้าย สตูดิโอห้องส่งนี้นะครับจะรองรับการทำงานรอบสิบคนสุดท้าย
ค่ะ
ฝาก เอฟ ซี จอห์นนี่มือปราบนะครับ My Indie Johnny Music ครั้งที่หนึ่งรอบนี้นะครับจากสี่สิบคนสุดท้ายจนเหลือรอบสิบคนสุดท้ายเราจะ
รอบสุดท้าย
on air ในช่องทาง YouTube
ค่ะ
จอห์นนี่มือปราบอินดี้สตูดิโอแอนด์โคเวอร์ช่องเปิดใหม่เสื้อสีน้ำเงินตรงนี้เลยนะครับที่ปักหมุดให้ท่านรับชมนะฮะและก็จะ on air ทางเพจตะลึงกุงจอห์นนี่มือปราบนะฮะจะทำการแสดงสดตรงนี้ ผมกับทีมงานนะฮะน้องๆหลายๆคนเราปรึกษากันมาตลอดในรอบสามเดือน
ค่ะ
ว่าจะเอาใครมาร่วมงานเข้าสู่รอบสิบคนสุดท้าย โดยมีทั้ง อาจารย์ปุ๊นะครับที่คร่ำหวอดอยู่ในการวงการหมอลำรถแห่
ประสบการณ์ ยี่สิบ ปีจากหน้าเวทีหมอลำซิ่งครับ
ยี่สิบปีหมอลำซิ่ง
ยี่สิบปี
และก็จากอาจารย์ไม้นะฮะที่ร่วมงานอยู่กับผมในฐานะอาจารย์ผู้เรียบเรียงดนตรี
ค่ะ
และก็น้องๆหลายๆคนที่ไม่ได้เข้ากล้องและก็
อ่าคนนี้คือใครคะ
จากสาธิตตายต่ำนะครับ ตอนนี้ผมก็คัดเลือกจากสี่สิบมาที่สิบสามคนเนาะที่เฮาเบิ่งกันมาเนาะ ว่า
หนักใจไหมคะพี่หนักใจมากน้อยแค่ไหนคะ
ก็ก็หนักใจนะฮะ
อ่าอ่าบ่เป็นหยังอยู่ ผมอยากได้บุรีนะ
คนนี้เลยนะวะเออโอ้ สาธิตมีในใจแล้วกลางกลางใส่กล้องหน่อยเออสาธิตกลางในใจแล้วดูซิว่าจะได้เข้ารอบของสาธิตไหมเออ
สาธิตเลือก
สาธิตเลือกนะครับ JN อะไรสาธิตเลือกผู้หญิง
JN เก้า ค่ะ
JN เก้า นะครับสาธิตเลือกเลือกก่อนหมู่
เออ
ผู้หญิงคนเดียวเลยนะครับ JN เก้า สาธิตเออในรอบ สิบสาม คนคัดเลือกและก็จะประกาศผลในวันนี้เลยนะครับให้กับทุกๆท่านได้รับทราบนะครับว่า ใครจะได้เข้าสู่นะครับสิบคนสุดท้ายการเข้าสู่ค้นหาฝันบนเส้นทางของความเป็นศิลปินค่าย Johnny Music นะฮะสิบคนสุดท้ายนี้เราจะทำการแข่งขันกันในห้องส่งสตูดิโอ Johnny Music แห่งนี้นะครับสิบทีมสิบคนนี่แหละฮะให้มาโชว์ของในเพลงที่ตนเองเอามาออดิชั่นตั้งแต่วันแรกนะครับหลังจากนั้น จะคัดเลือกเหลือห้าคนสุดท้ายอีกจากสิบคน จากห้าคนสิบลงมาเหลือห้า นะฮะ
ค่ะ
หลังจากห้านะครับ จะคัดเหลือสามเข้าสู่รอบ final นะครับสามคนสุดท้ายนี้
คนสุดท้าย
วันในรอบชิงชนะเลิศจะเป็นการไลฟ์สดแพร่ภาพสด ผ่านทางเพจ TikTok และก็ YouTube ของทางจอห์นนี่มือปราบนะครับมันกันต่อเนื่องลุ้นกันต่อเนื่องมาลุ้นกันครับว่าใครจะได้เป็นแชมป์ในครั้งไมอินดี้ในครั้งนี้นะฮะเรามาลุ้นกันสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตเพื่อจะคัดเลือกให้เหลือสิบคนจะประกาศผลสิบคนและจะประกาศสำรองไว้สาม
ค่ะ สามคน
นะครับและมีรางวัลอีกหนึ่งรางวัลคือ Popular Vote นะครับอ่าครับขออนุญาตก่อนนะครับ
เดี๋ยวหงก็ให้พี่ๆและทีมงานนะคะคัดเลือกกันต่อดีกว่าเดี๋ยวหงขออนุญาตออกไปดูพี่จากข้างนอกเลยนะคะบ๊ายบาย
หนึ่งอีกหนึ่งรางวัลนะเป็นรางวัล Popular Vote ของพี่นะ
ไม่เกี่ยวกับสิบสามคนใช่ไหมคะ
อ่า ไม่เกี่ยวกับสิบสามคนแต่คนนี้จะเป็นรางวัลในดวงใจของพี่จอนนี่และ Popular Vote อาจจะได้มามีโอกาสร่วมทำเพลงพี่จะทำเพลงให้ นี่ที่บางนี้กันที่มันมาแรงนี่ ขึ้นนักเลย ตอนนี้เนี่ยมันยาก
เฮ็ดจั่งใด แม่นครับตอนนี้นี่ยาก
พอสิบพอบางคนเนี่ยเอาคือจังสี่หมอนี่ร้องดีเป็นนักร้องอยู่ตามอยู่มืออาชีพแต่ถามว่า
ครับ
ตอนมาออดิชั่นอ้ายโชว์ของบ่ได้บ่มีเพลงแต่งมาเองเข้าใจวะ เออ ซึ่งงานงานเฮาตอนนี้ น้องนุ่งเอ่อที่เขามาในรอบที่อ้ายเลือกไว้อยู่นี่ เจ็ดคนหกคนเนี่ย มีตั้งแต่คนที่เขามีของเล่นกีตาร์เองได้ อ่าบางคนหมอนี่ยังหมอนี่ อายุหลายจังซี่ เพลงก็ยังเป็นลายดนตรีเก่าๆ
ครับ
มันบ่แม่นแนวอินดี้จังซี่นะ
มันมันบ่ทันเตะหู
มันก็ยังบ่เตะหูแต่หมอนี่ยัง JN เนี่ยเนี่ย ขึ้นคีย์หาคีย์ในกีตาร์เจ้าของก็ยังบ่ถึกแต่บังเอิญเพลงแต่งก็ม่วน
ครับ
อ่าอายุหลายแต่บ่เคยบ่เคยขึ้นเวที ถามว่าคันมือนึงเขาเฮ็ดเพลงดังได้ก็บ่รู้ว่าสิไปสามารถ entertain ถึงรถแห่ได้บ่ แม่นบ่ล่ะสิสามารถ entertain ถึงหมอลำได้บ่ เพราะว่าคันสิมาเอายอดวิวก็ยอดคอมเมนต์อ้ายก็เข้าใจว่า เอฟ ซี อ้ายเขาก็เหมือนกับให้กำลังใจทุกๆคน เข้าใจบ่ เอฟ ซี จอห์นนี่เขาเป็นคนมีน้ำใจมีใจดีเขาอยากให้ทุกคนได้ประสบความสำเร็จในเส้นทางที่ฝันขันเฮาขันอ้ายวิเคราะห์จากการที่มอง
ครับ
บางคนเขาก็อาจจะคอมเมนต์โดยโดยการที่เขามองเห็นอีหลีเขาฟังอีหลีเขาเห็นอีหลี มันก็ คือคือ commentator อีหลีอ่ะก็อาจจะประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
อ่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ล้วนล้วนแต่ให้กำลังใจบางคนก็เลยดูยอดคอมเมนต์มันหลายเป็นหมื่นจังซี่ก็มี แต่บัดที่นี่ ดูด้านหน้าหน้าโซเชียลของพี่ ยอดวิวเยอะคนดูเยอะคอมเมนต์เยอะแต่กลับกันอยู่ต่อหน้าพี่บุคลิกท่าทาง ความอ่อนน้อม คำพูดคำจาการแสดงออก มันก็ มันก็หลายๆอย่างบางคนพาเมียมาด้วยพาลูกมาด้วยอย่างนี้เข้าใจไหม คือถ้ามองถึงการปั้นคนเข้าใจปะ บางคนเมียยางข่างมาน้ำยุงสีนะ
เนี่ย
เออ
ยากครับ
มันเหมือนยากนะ
ถึงว่าก็
มีลูกมีเมียมันยาก
ถ้าเนื้องานดีแต่เราสานต่อบ่ได้มันก็คือเก่า
เออคนนี่ยังรูปหล่อเป็นนักร้องร้านเรา เมียมาพามาจังสิ มันก็ จริงๆแล้วมันก็บ่ได้เกี่ยวข้องดอกแต่เราไม่สามารถที่จะไป control ครอบครัวเขาได้ปัญหาหลังจากร่วมงานเข้าใจไหม
แม่น
เออมันปัญหาใหญ่เพราะเรามีประสบการณ์แล้วถูกไหมเราเคยเจอหักหลังมาแล้วถูกไหม
แม่น
เออ เออ
control ยาก
เออได้ผัวถิ่มไปซ้ำ
แม่นทีมไป
เออไปได้ลูกซ้ำ
ให้ลูกซ้ำ
ถือผัวป๋าซ้ำ
หรือว่า
เออ
ซัวครับ
มีมันเออมันมันมีหลายเรื่องเล่านะ เออ
มันต้อง
ก็เอาจังซี่ละกันเอาเป็นว่าสิ่งที่อ้ายเห็น เอาเอาเป็นสิ่งที่อ้ายเห็นและสิ่งที่อ้ายได้สัมผัสเอาคนที่อ้ายได้เห็นและสัมผัสที่อ้ายมองแล้วว่าน่าจะได้สร้างผลงานในรอบสิบคนให้พี่น้องเขาได้เบิ่งมวลต่ออีกได้
แม่นครับ
เนาะ
แม่น
อ่าเดี๋ยวทุกอย่างอ้ายรับผิดชอบเอง อ่าโอเคเอาตามนี้ เพราะว่านี่ยังยัง JN นี่ มากับมาแบบโบพร้อม ยืมกีตาร์ นี่ไม่ยืมยืมกีตาร์ JN ก้อนนานน่ะเด้
มายืมม่วงนะ
แมนหมอหมอหมอ JN ลำดับลำดับก่อนกำลังจะกลับก็เลยบอกว่าผมยืมกีตาร์นะครับ
เออ
อันนี้นะคือความพร้อมก็ไม่ได้มี
มีความพร้อม
เอ่อความพร้อมก็ไม่มี แต่ก็ ก็ต้องพิจารณาว่ากันไปในหลายๆรูปแบบแล้วกันนะอ่ะโอเค อ่ะเดี๋ยวจะประกาศผลก่อนละกัน
โอเคครับ
อ่ะโอเคครับ ประกาศผลรอบสิบคนสุดท้าย นะครับ สำหรับท่านที่ไม่ได้เข้ารอบก็ไม่ต้องน้อยใจอะไรนะฮะ ยังมีโอกาสอีกหลายๆเวทีรวมทั้งเวทีของผมแห่งนี้ในรอบที่ผมจะเปิดออดิชั่นในครั้งต่อไป นะครับ รอบนี้ก็ถือว่าเป็นงานหนักสำหรับผมที่ผมทำการบ้านมาสามเดือนนะครับที่ผม วนดูคลิปนะครับวนดูคลิปและก็นึกถึงวันที่พวกเขาเหล่านั้นเข้ามานั่งต่อหน้าผมนะฮะ องค์ประกอบหลายๆอย่างรวมทั้งผลโหวต ผลคอมเมนต์ รวมทั้งหน้ากรรมการเบื้องหลังผมทีมงานผมและสุดท้ายมาจบที่ตัวผมเพียงผู้เดียวในฐานะผู้รับผิดและ คอนเทนต์ สร้างงานสร้างฝันเพื่อที่จะลงทุนให้พวกเขานะครับ JN แรกครับที่จะเข้ารอบสิบคนสุดท้ายและผมจะประกาศสำรองไว้อีกสาม JN นะครับจะเข้ามา แสดงมาโชว์อีกรอบสิบคนสุดท้ายณห้องส่งแห่งนี้สตูดิโอจอห์นนี่มิวสิกแห่งนี้นะฮะ เพื่อจะคัดรอบจากสิบคนเหลืออีกห้าคนเข้ารอบต่อไปนะครับเข้ารอบห้าคนและจากห้าคนจะเข้าสู่รอบ final สามคนสุดท้ายนะครับช่องทางการ on air ช่องทางการโปรโมทจะอยู่ที่ช่อง YouTube จอห์นนี่มือปราบอินดี้สตูดิโอแอนด์โปรดักชั่นเสื้อสีน้ำเงินนะครับและ on air ทางเพจตะลึงกุงจอห์นนี่มือปราบครับมาที่ เจ หนึ่ง ที่เข้ารอบครับผมเลือก ลำดับที่หนึ่งผมเลือก เจ หนึ่ง ครับ
เสียเส้นกับความฮักที่คิด
ผมมองว่าเด็กๆกลุ่มนี้เขามีความฝันเขามีความตั้งใจ
ว่าได้ความฮักจากเขา
นะครับ
ที่คิด
อีกอย่างเขามาเป็นวง
ว่าอายยังฮักกั
ชื่อวงว่าหมูจุ่ม
บเจ้า
จากจังหวัดขอนแก่น
ยังบ่ได้เสียเจ้าไปเสียเส้นกับความฮัก
มาด้วยบทเพลงที่แต่งเป็นของตนเองมาเสนอมาออดิชั่นมาเล่นมาร้อง
ที่คิดว่าฮักกันหลา
อาด้วยความตื่นเต้น ในวันนั้นนะครับเจ
ย ที่คิดว่าเป็นของสุดท้า
เอ็นหนึ่ง นะครับ วงหมูจุ่มนะครับ
ย
ผมให้ผ่านเข้ารอบสิบคนสุดท้ายครับ
ได้แค่กลายเป็นคน
ลำดับที่สอง ผมเลือก JN สี่ ครับจากจังหวัดร้อยเอ็ดครับ เด็กหนุ่มคนนี้อายุเพียงสิบเจ็ดปี อาจจะมีความตื่นเต้นนะครับเดินทางมาจากร้อยเอ็ดมาครั้งแรกแต่มีบทเพลงแต่งมาเอง เล่นกีตาร์เองนะฮะดูมีความตั้งใจอายุยังน้อยนะฮะวันนั้นเขามากับพ่อเขาสองคนขับรถกระบะมานะครับเดินทางมาไกล ติดตามผมมานานมาครั้งแรกยังไม่ได้คุยอะไรเลยผมก็ให้ดีดเลยให้ออดิชั่นเลยด้วยความตื่นเต้นด้วยความกลัวแต่ก็เขาทำผลงานออกมาได้ในระดับหนึ่ง เดี๋ยวให้เขามาแก้ตัวในรอบสิบคนสุดท้ายผมให้เขาเข้ารอบครับ JN สี่ ครับ JN ต่อไปครับลำดับที่สามผมให้เข้ารอบนะครับ คือ JN หก ครับ แต่ผมจะเอาเข้ารอบเพียงคนนี้นะครับ คือเด็กน้อยคนนี้นะฮะเขาวันนั้นเขามากัน สองคนมาออดิชั่นสองคนแต่ผมเลือกคนนี้นะฮะ ชื่อน้องติ๊กนะครับ เข้ารอบ JN หก นะครับ เคยผ่านเวทีไมค์ทองคำเคยผ่านเวทีการประกวดมาแล้วมีความตั้งใจสูงนะครับมีความมุ่งมั่นนะครับและก็ผลงานในการนำมานำเสนอก็ผ่านหูใช้ได้แนวอินดี้แนวรุ่นใหม่แนวยุคใหม่นะครับ ลำดับต่อไปครับ ลำดับที่สี่ครับ ผมให้ JN เก้า ครับสาวน้อยคนนี้จากจังหวัดอุบลราชธานีครับยังเรียนมัธยมอยู่เลยแต่มีความตั้งใจนะครับ กล้าแสดงออกดูมีน่าจะพัฒนาและปรับปรุงไปได้อีกเยอะอายุยังน้อยนะฮะอายุเพียงสิบเจ็ดปีนะครับมาจากอำเภอวารินชำราบนะครับอุบลราชธานีหญิงเดียวหนึ่งเดียวในรอบในทั้งหมดสี่สิบคนนะครับ JN เก้า ครับ ลำดับที่ห้าครับผมให้ JN สิบ ครับ มาจากจังหวัดร้อยเอ็ดครับคนนี้นักร้องนะครับศิลปินตามร้านอาหารผับบาร์นะครับเอากีตาร์แล้วเพลงที่แต่งมาเองนะครับมาโชว์มาออดิชั่นซึ่งเป็นเพลงแนวใหม่แนวอินดี้นะครับ ก็ดูบุคลิกท่าทางนะครับ ให้ผ่านเข้ารอบสิบคนมาโชว์ของต่อไปครับ ลำดับที่หกครับ ผมให้ JN สิบหก ครับผ่านเข้ารอบครับเด็กน้อยคนนี้เด็กหนุ่มคนนี้ เป็นนักร้องที่เคยเล่นตามผับตามบาร์ในจังหวัดอุบลและรถแห่มาประสบการณ์อย่างโชคโชนผมเคยสัมผัสเขาเคยเห็นเขานะครับ ไม่น่าเชื่อที่เขาเข้ามาออดิชั่นนะครับน้องคนนี้จากจังหวัดศรีสะเกษอำเภอกันทรลักษณ์ครับ อ่าผมให้ผ่านเข้ารอบครับ JN สิบหก ครับมาโชว์ในรอบต่อไปครับ ลำดับที่เจ็ดครับผมให้ JN ยี่สิบหก ครับนะครับแต่ผมให้เพียงคนนี้นะครับรอบต่อไปเข้ามาโชว์ของเพียงคนเดียวนะครับอ่าเพราะว่าวันนั้นเขามี มีผู้ช่วยตัวช่วยนะครับก็คือเพื่อนมาร่วมดีดกีตาร์ให้ นะฮะ อ่าแต่ในรอบสุดท้ายผมจะให้เขามาโชว์ของครับคือคนนี้นะฮะอ่า JN ยี่สิบหก ครับ ลำดับที่แปดครับ JN สิบเก้า ครับนะครับเด็กหนุ่มคนนี้นะครับมาจากจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับเอากีตาร์และเพลงแต่งมาเองมาโชว์ของนะครับนักร้องจากร้านร้านอาหารผับบาร์ในในหลายร้านของจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ผมให้เข้ามาโชว์ของแก้ตัวอีกครั้งในรอบสิบคนสุดท้ายครับ JN สิบเก้า ครับ ลำดับที่เก้านะครับผมให้ JN สี่สิบ ครับ เด็กหนุ่มมาจากจังหวัดหนองคายอำเภอเฝ้าไร่นะครับมาด้วยมอเตอร์ไซค์ขับมาวันนั้นพร้อมกีตาร์และหอบความฝันเดินทางมายังทุ่งนาของผม เอาเพลงที่มาแต่งเองร้องเองกีตาร์ถือสะพายมาเองมาดีดกีตาร์นะครับผมให้เขาเข้ารอบสิบคนสุดท้ายครับ และลำดับที่ สิบลำดับสุดท้ายครับที่จะได้เข้ารอบสิบคนสุดท้ายก่อนที่จะประกาศผลสำรองอีกสามท่านได้แก่ JN สามสิบแปด ครับ เด็กหนุ่มคนนี้นำเพลงที่แต่งเองมาขับร้องมาโชว์ของนะครับอาจจะมีความตื่นเต้นบ้าง แต่ด้วย บุคลิกท่าทางการแสดงออกและผลงานเพลงและน้ำเสียงโทนเสียงนะครับ รวมทั้งผลโหวตต่างๆนะฮะ ผมให้เข้ารอบเป็นคนสุดท้ายท่านสุดท้ายครับ ส่วนอีกสามท่านนะครับที่ผม ให้สำรองไว้นะครับเผื่อสิบท่านมีสละสิทธิ์นะครับมีลำดับที่หนึ่ง JN ยี่สิบ ครับ ลำดับที่สอง JN สิบเจ็ด ครับ ลำดับที่สาม JN สามสิบห้า ครับ ส่วนรางวัล Popular Vote ขวัญใจ JN นะครับที่ผมคัดเลือกมารางวัล Popular Vote ได้แก่ JN ห้า ครับน้องเจี๊ยบ แปด จี ครับจากอำเภอสิรินธรช่องเม็กครับ ผมต้องขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับสำหรับน้องๆทั้ง สี่สิบ JN นะครับที่ให้เกียรติมาร่วมบนเวทีแบบบ้านๆบนเส้นทางเข้าสู่การเป็นศิลปินค่าย Johnny Music ด้วยหลายๆองค์ประกอบนะครับในการตัดสินใจของผม หลายๆองค์ประกอบ ที่ผมเลือกและพิจารณานะครับบางท่านไม่ได้เข้ารอบ ไม่ใช่ว่าท่านเสียงไม่ดีร้องเพลงไม่เพราะนะฮะ แต่ด้วย การคัดเลือกของผม องค์ประกอบต่างๆอายุรูปร่างหน้าตาการแสดงออกเสียง เส้นทางศิลปิน เพลงที่แต่งเอง มีของไหมสามารถที่จะสานต่อความฝันสามารถที่จะ โชว์บนหน้าเวทีได้ไหมสามารถที่จะขึ้นโชว์แสดงบน คอนเสิร์ตได้ไหมอีกหลายๆอย่างนะครับบางคนโอเคอาจจะชอบร้องเพลงชอบดีดกีตาร์ นะครับแต่ประสบการณ์ในการเป็นศิลปินยังไม่มีแต่ผมเชื่อว่า สิบ JN ที่ผมคัดเลือกไว้ ทุกคนมีของ ทุกคนบางคนเป็นศิลปินมืออาชีพ บางคนที่จะสามารถขึ้นโชว์บนเวที ร้านอาหารใหญ่โตบนเวทีรถแห่ต่อจากนี้ไปได้ หรือบางคนจะสามารถแต่งเพลงได้ นะครับ สุดท้ายนี้ยังไงผิดพลาดประการใดไม่ถูกใจใครแบบไหนอย่างไรผมขอรับผิดไว้แต่เพียงผู้เดียว ผม เป็นกำลังใจให้กับน้องๆทุกๆความฝัน ทุกๆของเส้นทางของชีวิต ทุกสิ่งทุกอย่างเลยฮะ มันก็ต้องจะมีการแข่งขันเป็นธรรมดาของชีวิต มันอาจจะประสบความสำเร็จบ้างมันอาจจะมีพ่ายแพ้บ้างมันเป็นเรื่องธรรมดา แต่อยู่ที่ตัวท่าน หากวันหนึ่งที่เราไม่ยอมแพ้เราก็จะประสบความสำเร็จสักวันแน่นอน ผมจอห์นนี่ขอเป็นกำลังใจให้น้องๆทุกๆคน สำหรับสิบคนที่ผมประกาศผลนะครับ ติดต่อผมมาด่วนนะครับ รีบหาช่องทางติดต่อผมมาด่วนนะครับ ผมจะรีบบันทึกการแสดงนะครับของแต่ละท่าน สิบ JN ปล่อยในช่องทาง YouTube จอห์นนี่มือปราบอินดี้สตูดิโอแอนด์โคเวอร์ช่องเปิดใหม่เสื้อสีน้ำเงินนะครับฝากกดติดตามฝากกด Subscribe ไว้ด้วยนะครับและอีกช่องทางหนึ่งคือเพจตะลึงปุงจอห์นนี่มือปราบนะครับน้องทั้งสิบท่าน JN นะครับ กรุณารีบติดต่อกับพี่จอห์นนี่ด่วนเลยนะครับทั้ง สิบ JN เลยนะครับ ผมจะบันทึกณห้องส่งแห่งนี้สตูดิโอของผมแห่งนี้เพื่อถ่ายทอดไปให้ เอฟ ซี ผมทั่วประเทศได้รับชมอีก คัดเลือกให้เหลือเพียงห้าท่าน หลังจากนั้นห้าท่าน จะเหลือเพียงสามท่านเข้าสู่รอบรอบรอบ final นะครับ เอาตามนี้นะครับ ก็ขอให้ทุกๆท่านนะครับประสบความสำเร็จในชีวิตนะครับขอเป็นกำลังใจทุกท่านฝากติดตาม My Indie Johnny Music ด้วยนะครับ รอบสิบคนสุดท้ายมาลุ้นกันต่อไปว่า JN ทั้งสิบคนนี้ใครจะได้ผ่านเข้ารอบห้าคนสุดท้ายต่อไปครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ